ครับ สวัสดี FC และก็พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับอยู่ครับผมเต้ยซาวด์Chanel นะครับ วันนี้กสิพามารีวิว นะครับรถแมคโครรุ่น โคมาสุ PC 130นะครับ วันนี้มาทำการแสดงอยู่เอ้ยนั่นเห็นว่าไป แต่กะเวที่หลาย มื้อนี้นะครับอยู่หน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านครับ หลังร้านค้านะครับ นี่ครับที่ลอกไป แล้วกับประมาณนี้ครับ ลอกให้หน้านะครับ ประมาณลึกประมาณอยู่ที่ เมตร 20หรือว่าเมตร 1 เมตรนะครับ control โดยนะครับ จานต่ำครับผมเคยบรรณาสะอาดเท่านี่แหละครับ รถดำก็มีอยู่น้ำกัน3 คันครับรถไถคันหนึ่งนู่น อยู่บ่อดินนู่นครับ มาดูการทำงานนะครับว่าจะช้าจะเร็วเท่าไหนนะครับ เมื่อวานมาสิมาทายครับคำก่อน ลืมข้าว ว่ามันไม่ได้ลืมนะครับ เป๊กครับเมื่อวานนี่ได้เมาหนึ่ง <laughs> บงกี้นะครับอยู่ประมาณ เกือบคิวหนึ่ง ใส่ปีกคางครับลอก ปีก เขาเอื้อนหยังละปีกลอกความน้องสาบ่ เสียงเขาร้ายครับ บ่อยากเห็นปานไหนเด้อ กะสิเห็นเพราะล่างๆนะครับ ไม่เยละครับนี่ ฮีโน่ แม่นฮีโน่หรือล็อกกี้บ่ล่ะ รถดำ3 คันครับ แล่น วนไปวนมาอยู่นี่ละ ถ่ายจัก4 หรือ 5 นาทีเนาะ นี่ครับรถลาก จอดแง่งๆอยู่หันครับ การทำงานของรถแมคโฮคันนี้นะครับ จวดจาดเร็วดีครับ เครื่องบ่เป็นหยังครับยังใหม่ๆนะครับสภาพใหม่ ทุกอย่าง บูมและก็อาม ยังใหม่ๆอยู่นะครับคิดว่า ใช้งานมาแล้วนะครับ ไม่ถึง1,000 ชั่วโมงแน่นอน <laughs> มือต่อมือได้ล่ะครับ กะสิ ถ่ายให้เบิ่งพอคร่าวๆนะครับ อยู่ ทั้งบ้านหนองโนนะครับ จักหน่อยก็สิออกไปงานแล้วพี่น้องไปกลางเวที อยู่งานบวชเข้าเจ้านะครับ จังว่าก็เลยมาถ่ายนี่ก่อน ขุดลอกแนวนี่ ขุดลอกแบบนี้บ่แม่นโคกหนองนานะครับ ไม่ใช่โคกหนองนานะครับนี่ลอกให้หน้านะครับลอกไร่นานะครับ หรือภาษากลางเขาเอื้นว่าลอกพื้นหน้านั่นล่ะ งามนะครับ เบิ่งจังไดก็งามนี่ เอ้ามื้อนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนเด้อนะครับ โอกาสหน้าฝากใหม่ นะครับจังสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับ ก็ ขอขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านนะครับที่เขามารับชมเด้อ นะครับฝากกดติดตามกดแชร์และกดไลค์ให้กับผมนำแน่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องต่อไปนะครับขอบคุณครับ